สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กู้คู่กู้คนนะครับ มาพบกับบ่าวเหนือ คนเก่าคนเดิมเนาะ มาแลงนี้ก็ปาทุกคนมากิ๋น ส้มตำกุ้งสดนะครับ ตำกุ้งสดนะครับ มาแลงนี้ก็จะปาทุกคนมากิ๋นตำกุ้งสดนะครับ จะเป๋นตำรวมมิตรกุ้งสดนะครับ อาจจะมีใส่หน่อไม้ ใส่แครอท ใส่มะเขือแจ้เนาะ แล้วก็ใส่หมูยอนะครับ ตี้สำคัญก็คือกุ้งสดของเฮานั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป๋นเส้นขนมจีนสมุนไพรนะครับ บายน้องเชอร์เบลนะครับ ก็จะเป๋นเส้นขนมจีนแบบนุ่มๆ ขนมเส้นแบบนุ่มๆ นะครับ ผักเคียงๆ เฮาก็มีวันนี้ก็ผักแคนะครับ ยอดกระถินเนาะ อันนี้ยอดกระถินนะครับ แล้วก็ผักกาดนะครับ ผักกาด ยอดกอกเนาะ แล้วก็จะมีผักไผ่นะครับ เอามากิ๋นกับตำกุ้งสดของเฮานะครับ สำหรับแลงวันนี้ก็นะครับ ทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ตี้ติดตามรับชมบ่าวเหนืออยู่นะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิป แล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามจ่องสบายๆ สไตล์บ่าวเหนือนะครับ ของบ่าวตวยนะครับ ก็เป๋นก๋านกิ๋นก๋านอยู่นะครับ ของบ่าวเหนือเองนะครับ วิถีไลฟ์สไตล์ของบ่าวเหนือเองนะครับ ก็ปาทุกคนมากิ๋น ส้มตำนะครับ กุ้งสดนะ ตำรวมกุ้งสดนะครับ แล้วก็ยังมีแคบหมูนิดหน่อยนะครับ มาจ๊วดๆ กั๋นเลย นะครับ ซดน้ำห่านัวๆ เนาะ โรยหน้าด้วยเม็ดกระถินนะครับ เม็ดกระถิน สะตอบ้านๆ <laughs> เม็ดกระถิน เต็มปากเต็มคำครับ กุ้งตั๋วใหญ่ครับ มาเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง มากิ๋น มาเลยครับ มาเลยครับทุกคน นี่ เพื่อปี้เพื่อน้องทุกคนเลย ฉ่ำๆ เลยนะครับ นี่ อัดเข้าไป กำใหญ่ๆ เลย ใส่หน่อต้มนะ ขออนุญาตแจ้งมือนะครับ ขนมเส้นบายน้องเชเบลนะครับ เหนียว นุ่ม ลำครับเนาะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ขนมจีน อบสมุนไพร ใส่หมูยอ ยอดครับ พริก พริกสวนครับพริกแห้งพริกสวน แซ่บ ดูกุ้งครับทุกคน กุ้ง กุ้งสดๆ ยอดกรอบครับ ครับหมูกรอบ หมูยอครับ มาเลยพี่น้อง มากิน ส้มตำ ตำส้มแมลง ส้มตำ กุ้งสดนะครับ
โอ้เนาะ
มาครับ เพื่อปีเพื่อน้องทุกคน
อย่าอย่าอย่า
ดูกุ้งครับ
อย่าอย่าอย่า เออ ตีมันปากเลยครับข้าวปากได้น้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ว่าแมลงหลับเหาะหลับหลับที่มาเดียวพอเราหัวพอเรากินแล้วว่าเนาะ
เต็มปากเต็มคำครับ กุ้ง
หลับเต้น
ตัวใหญ่
โอ้โหจริง ว่าแล้วเนาะโอ้โหจริงเขาอะเขาบอกมันเนี่ย เออเราอะไรแล้วสวนเด้อ น้องกันนะ ผมบอกก็จำได้อันนั้นก็แมลงอุ้มสลักเดี๋ยวก็
บักพริก จี๊ดจ๊าดขนาดครับบักพริก
มันอยู่หลังเนี่ย
มันเป็นพริกไห่เนี่ย พริกไห่พริกสวนนะ
เดี๋ยวก็ให้
เผ็ดครับ
บอกไปเอาไว้นอกอื่นแล้วห้องเอาเงินใจหน่อย มาข้ามปั๊บ นั่งดีครับ มาบอก
แซ่บหลาย เหมาะครับ ลำขนาด
เอา ต้มกุ้งสดเนี่ย เรา
กุ้งตัวใหญ่ๆครับ เวลากินนะหอม มันเต็มปากเต็มคำดีขนาด
ที่ว่า รายการเนี่ยคือว่าโอกาส ไอ้นี่นะ แต่คนยากจนคนพิการ หา งบประมาณให้เขา ช่วยเหลือเขา
สุดยอดครับ
ว่า
อันนี้กุ้งผมก็ไปซื้อร้านเจตานนะครับ ร้านเจตานเนาะสี่แยกนาทนุงนะครับ ทางใดสนใจก็เข้าไปติดต่อซื้อที่ร้านได้เลยนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ
เอาไปแล้วหมดแล้ว วันนี้ก็เอาเพลงอย่างมาเนาะ
หวาน
เอา6 โมงไปก็เพื่อ6 โมงปั๊บ
นุ่ม
รายการมันใน ฮะ ผมบอกสักเนี่ยครับ พบเห็นสองคืนสองคืนคืนแรก มันมีคืนสอง
ยอดครับพี่น้อง
ไปสองคนเดียว ยัดเลย ว่าแอบ
น้ำปลาห้า
สองไตขึ้นมาเลย
แซ่บนัว มากครับ
มันเป็นมาแค่
พริกก็ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดขนาด
เป็นแค่ที่มันใหม่เจ้า ผ่านไปวันละลองหูมาเห็น แค่ คือแรกไป หาไป เก็บมาแข่ง ส่องไป เอากับลงตั้งใจ
ครับกุ้งสด
โอ้ยว่าหาว่าตาย
น้ำแซ่บนัวๆ
เป็นหาเป็นตาย
เพื่อปีพี่น้องทุกคนครับ
เก็บมาแข่ง กำมือเขา ในนั่นจะเป็นแถวรถไฟว่า หาไปเก็บมาแข่งน้องเลยเด้อ เขาก็หลอกไปเขาอย่าถ้าสองเห็นมาเขาอย่าสองเก็บไปช่วยกัน แอบไปห้าคือคนลงไปคือสองหมากหมาก คนกระโดด ประเด็นแดกหาเลย เขาคือสองมาไป แนวเด็ก ว่า
มั้ง
จะเป็นของ
ใครอยากเอาไป ก็ลองกิน ลองเลยครับ เพิ่มตำกุ้งสด
ปากกระป๋องเลยขึ้นฟ้าขึ้นแนว แนวหนึ่งพุทธ ไปเฮาไม่ดีนะเกี่ยวปลาขึ้นนั้นนะ
ครับ กุ้งเหลืออีกหลายตัวเลย ครับ
โอ้โห
บหมดครับพี่น้อง
พอใจขึ้นเดียว
พริกค่อนข้าง จี๊ดจ๊าดขนาดครับเผ็ดครับ
ขึ้นดอย
ปกติกะบ่าวเหนือกะเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วครับ แต่อันนี้ขนาดยอมพริกลงแล้วนะครับลดพริกลงแล้วก็ยังค่อนข้างที่จะเผ็ดนะครับ ก็ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์ได้อย่าลืมนะครับกดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งนะครับให้กับจ่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือของผมด้วยนะครับ
เรา
กาวันนี้
คือแนวยาว
ลาทุกคน
ตอนนั้นมาร้าน
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อยู่ด้าน